สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้นำความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่มีคนมาโพสต์คำถามไว้ในเว็บบอร์ดเว็บหนึ่งกับคำถามที่ว่าทำไมอาหารมาเลเซียถึงไม่มีชื่อเสียงเหมือนอาหารไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก และจากคำถามดังกล่าว ก็มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมาย เราจึงได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเลยนะคะ ฉันเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบอาหารไทยอย่างมาก และอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาหลายปีแล้ว ในเมืองเล็กๆที่ต่างจังหวัดที่ฉันอาศัยอยู่ มีร้านอาหารมากมายหลายสิบร้าน ที่ทำอาหารด้วยความอร่อยและสดใหม่ มีผู้ชายคนหนึ่งที่ทำเมนูหอยนางรมที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมา และนี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่ง เพราะที่ที่เราอยู่นั้นอยู่ห่างไกลจากทะเลมาก และเมื่อใดก็ตามที่ฉันได้กลับไปที่แคนาดา ฉันรู้สึกผิดหวังมากกับอาหารที่ดูจืดชืด ซึ่งขาดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงวิธีการทำอาหารให้น่ารับประทานอย่างที่คนไทยหลายคนได้ทำ สำหรับฉันแล้วอาหารไทยคือหนึ่งในอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ส่วนอาหารของมาเลนั้น ฉันมีประสบการณ์เกี่ยวกับมันน้อยมาก การที่อาหารมาเลไม่มีชื่อเสียงมากนัก อาจเป็นเพราะประเทศไทยนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม และมีระบบการจัดการในด้านการท่องเที่ยวที่ดี ทำให้ผู้คนรู้จักอาหารไทยมากกว่า สำหรับคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ประเทศไทยนั้นมีอาหารที่หลากหลาย ซึ่งมาจากภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกัน เช่น ภาคกลาง เป็นพื้นที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะในการที่จะปลูกข้าว มะพร้าว และสามารถหาอาหารทะเลได้ในพื้นที่ที่ติดกับทะเล ส่วนภาคเหนือก็เป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชที่สำคัญ รวมถึงผลไม้ต่างๆ นอกจากนี้การที่อาหารไทยมีชื่อเสียงนั้น ก็เพราะว่ามีร้านอาหารไทยจำนวนมากที่เปิดขายในต่างประเทศ ซึ่งแม้ว่าเจ้าของร้านอาหารจะไม่ใช่คนไทยก็ตาม และสิ่งที่พวกเขาทำนั้นอาจจะไม่ได้แสดงรสชาติของอาหารไทยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ได้เป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงของประเทศไทยไปสู่ประเทศต่างๆ ทำให้พวกเขารับรู้ถึงอาหารไทยมากกว่า เช่นเดียวกันกับอาหารจีน ญี่ปุ่น และอินเดีย สำหรับอาหารมาเลเซียนั้นมักจะพบได้เฉพาะในเมืองใหญ่ๆ ที่มีชาวมาเลเซียอาศัยอยู่ ทำให้อาหารจากมาเลเซียไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก คอมเมนต์ต่อมา อาหารของมาเลเซียไม่มีรูปแบบหรือมาตรฐานที่ชัดเจน ว่าการทำให้กับคนท้องถิ่นหรือชาวต่างชาติ ต้องทำอย่างไร ต่างจากอาหารไทย จีน หรือแม้แต่อินเดีย ซึ่งชาวมาเลเซียพวกเขาถือว่าอาหารคืออาหารไม่ใช่ศิลปะที่ต้องมีเครื่องปรุง หรือสิ่งที่ตกแต่งอาหารมากมาย และพวกเขาเน้นเรื่องของรสชาติอาหารมากกว่าสุขภาพ อีกเหตุผลหนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมในประเทศมาเลเซีย ที่แม้แต่อาหารไทยก็ถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมอาหารของที่นั่น ซึ่งมีร้านอาหารไทยในมาเลเซียเกือบเท่ากับจำนวนของร้านอาหารมาเลเซียและจีน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมา คำตอบของเรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคุณภาพของอาหารโดยตรง แต่มันเกิดจากการรับรู้ของชาวโลกเกี่ยวกับประเทศไทยและประเทศมาเลเซียที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของอาหาร โดยเฉพาะในช่วงที่มีความขัดแย้งในแถบประเทศอินโดจีน ทำให้มีทหารอเมริกันและชาวอเมริกันจำนวนมากเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งทำให้ชาวต่างชาติเหล่านี้ได้สัมผัสกับอาหารไทย อีกทั้งภาครัฐของไทยได้กำหนดมาตรฐาน ปรับปรุงและเผยแพร่ความรู้ด้านการทำอาหาร พร้อมทั้งฝึกอบรมพ่อครัวและแม่ครัว เพื่อให้เกิดอาชีพและการจ้างงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงสนับสนุนการส่งออกอาหารไทย และอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือ มีคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศทางตะวันตกมากกว่าคนจากประเทศมาเลเซีย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มาเลเซียประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์หลักสามกลุ่ม ได้แก่ ชาวมาเล จีน และอินเดีย ดังนั้นจึงมีการผสมผสานกันระหว่างอาหารของทั้งสามกลุ่มชาติพันธุ์ ทำให้ยากต่อการระบุว่าอาหารนี้เป็นอาหารมาเลเซียหรือไม่ ซึ่งแตกต่างจากอาหารไทยที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมา อาหารมาเลเซียคืออะไร แม้แต่คำถามง่ายๆก็ยังยากที่จะตอบ มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมการทำอาหารและวิธีปฏิบัติที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายเชื้อชาติของประชากร ทั้งชาวมาเล อินเดีย จีน และกลุ่มคนเชื้อชาติอื่น ทำให้ไม่มีอาหารมาเลเซียที่แท้จริง เหมือนอาหารไทย อาหารไทยนั้นจัดอยู่ในอันดับที่สี่ของโลก เมื่อมีคนถามถึงอาหารประจำชาติต่างๆ พวกเขาเป็นรองก็แต่อิตาลี ฝรั่งเศส และจีน และที่ประเทศไทยนั้นมีร้านอาหารไทยที่ได้รับรางวัลมิชลินหลายร้าน แต่ที่มาเลเซียนั้นยังไม่มีร้านอาหารที่ได้รับรางวัลดาวมิชลินมาก่อน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ชอบอาหารมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมา อาหารข้างทางของประเทศไทยและมาเลเซียนั้นค่อนข้างที่จะมีความคล้ายกัน แต่สิ่งที่นำมาซึ่งชื่อเสียงของอาหารไทยที่แท้จริง นั่นคือธุรกิจด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จ ความคิดเห็นของท่านต่อมานะคะ สำหรับฉันแล้วมีเหตุผลอยู่ สองถึงสาม ประการ ที่อาหารมาเลเซียไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติอย่างแพร่หลาย เหมือนกับอาหารไทย อย่างแรกเลยคือเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ประเทศไทย นั้นมีจำนวนมากกว่ามาเลเซีย ต่อมาคือในเรื่องของอิทธิพลในอาหารของมาเลเซียที่ได้รับอิทธิพลมาจากทั้งจีน อินเดีย ไทย หรือแม้แต่พม่า ซึ่งที่มาเลเซียนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือประยุกต์อาหารเหล่านั้นให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอาหารมาเลเซียนั้นเป็นอย่างไร แม้กระทั่งชาวมาเลเซียที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ ก็มักจะไปร้านอาหารจีน อินเดียมากกว่า ที่จะมองหาร้านอาหารมาเลเซียโดยเฉพาะ ซึ่งหากเทียบกับอาหารไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากหลากหลายประเทศเช่นกัน แต่พวกเขาได้มีการปรับปรุงอาหารให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ทำให้เมนูอาหารไทยที่จำหน่ายอยู่ในต่างประเทศนั้น รับรองได้ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่เคยลิ้มลอง ความคิดเห็นต่อมา อาหารมาเลเซียมีเอกลักษณ์ของตัวเองในเรื่องการผสมผสาน ซึ่งอาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารอินเดียและอาหารจีน แต่อาหารไทยนั้นเป็นอาหารที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยากให้คุณลองเดินไปตามถนนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของอาหารที่มาเลเซียอย่างยาลัน อาลอ และบอกฉันทีว่าคุณเห็นอะไร แน่นอนอาหารส่วนใหญ่นั้นเป็นอาหารไทยและอาหารจีน แต่ก็มีอาหารที่คาดว่าจะเป็นอาหารของมาเลเซียอยู่ เช่น บักกุเต และหมี่ผัดพริก ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าที่มาเลเซียนั้นมีอาหารดีๆมากมาย แต่เป็นอาหารที่มาจากหลากหลายเชื้อชาติ และความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายนะคะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของเจ้าของคำถามนี้ ฉันเคยไปมาเลเซียหลายครั้ง อาหารที่นั่นอร่อยมาก โดยเฉพาะที่ปีนัง แต่อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่านักท่องเที่ยว นักชิม และเชฟ ชาวต่างชาติจะไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ ซึ่งหลายคนก็มีข้อสงสัยว่าอาหารมาเลเซียดั้งเดิมที่แท้จริงเป็นอย่างไร แต่สิ่งต่างๆในเรื่องของการเป็นที่รู้จักในระดับสากลนั้น มันมีหลายปัจจัยเป็นองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโฆษณา โปรแกรมการท่องเที่ยว โครงการที่ทางภาครัฐสนับสนุน และสำคัญคือต้องมีร้านอาหารมาเลเซียกระจายอยู่ทั่วโลก จึงสามารถเป็นที่รู้จักได้ ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่เราได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ